เรากะมาแบบอันนี้มันเฉยๆไม่ได้เอาบ้านมันจริงจัง
ยิงเฉยๆอ่ะนึกว่าเอาจริงจังนึกว่าจะแบบ
ก็เอาถ้าเอาถ้าเอาจริงจังได้ก็เอาแต่ถ้าเอาไม่ได้ก็
ก็จริงจังใช่ไหม
มันอยู่ติดล้อฝั่งเราครับ
ของเราไม่พอถ้าเอาจริงๆอ่ะ
เปรียมห้าสิบได้อยู่
บ้านยังเป็นไม้เป็นเหล็กอยู่เลยอ่ะ
อลาดินต้องเข้าหรอป้า
ยิงกูจัง
ยังไม่เคยพร้อม
นะที่ตอนนั้นยิงที่ตอนนั้นยิงกูจังกูไปฟาร์มนาวายิงกูจัง
กูไปไหนก็ยิงกู
กูไปสนามบินก็ยิงกูจัง
รถกูก็เหลือสุดท้ายรถกูก็ไม่เหลือสักคัน
ปนยับปนยับ
เฮ้ย
แม่งโคตรโกรธอ่ะแม่งไม่ปล้นด้วยระเบิดรถ
แล้วคืออะไรรู้ป่ะแล้วคืออะไรรู้ป่ะ
เหี้ยวีรกรรม
เล่นกับเจ๊อยู่สองคนอ่ะตอนนั้นอ่ะคือแบบพี่นุ่นทำไงดีวะ
โคตรท้อ
รถก็ไม่มี
แล้วแกเข้าใจป่ะฉันโคตรท้ออ่ะเพราะว่าแบบช่วงนั้นแบบเพิ่งเลิกกับแฟนมาแล้วคือแบบเฮียแม่งเศร้าแบบเศร้าหนักไปใหญ่เลยอ่ะคือยังไงวะอะไรเงี้ย
อันนี้
เกมเฮียเลยวะทำไมชีวิตมันรันทด
ไอ้แม็กอะแม็กหลวงพี่อะที่มันใส่ไว้แม็กแล้วใช่ปะ
เออใช่อันที่อยู่บนบน
ที่มันคว่ำหัวลงปะ
มันมีมันมีความหัวลงอันหนึ่งปะจำไม่ได้แล้วอะ
ชิบหายแล้ว
อามอยู่ไหนแล้ว
ยิงไปเถอะ
เราวิ่งไปอะไรไปคอนน้อยดิเทอมนี้ปั๊ม skill ไม่ได้เลย
เฮ้ยผมเห็น
เป็น taser ดิ
ตอนไปตั้งคืนอ่ะเด็กก็ไม่ขึ้น
พร้อมยังพร้อมยัง
พัดพัดแม่ง
พร้อมยัง
เห็นชื่อ
เรามัน reload อยู่มัน reload กระสุนอยู่แล้ว
พร้อมยัง
เลยอ่ะ
กระสุนอยู่
เกมไม่มี
สองตัวนะ
หัวแล้วอ่ะ
เห็นสองตัวแล้ว
ผมยัง
เฮ้ยมาสองมาสองแล้วเหรออุ้ยจัง
ใช่ใช่
มันสองตั้งนานแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่
เคยเล่น Call of Duty เปล่าไอไอไอที่เล่นคนเดียวอ่ะไอที่ sniper อ่ะโหมด sniper
ไปไหนกัน
Modern Warfare อ่ะ
เฮ้ยเคย
เล่นแล้วกัน
นี่อยู่นี่
อะไรที่มันจะยิงคนละตัวไงพี่พี่พี่พัดยิงคนละตัวหรือ sniper อ่ะ
คนละตัวพอแบบเนี่ยยิงยิงเขากันสามสองหนึ่งยิงโป้ง
ถ้า
ตัวอะไรเงี้ย
มันยิงได้หลายรอบเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยกูมองจะพิพัฒน์อ่ะกูแบบกูมองจะพิพัฒน์ถ้าเป็นกูกูคลิกไปแล้วอ่ะเหี้ย
ไม่ไม่ไม่มีตัวนอกบ้านใช่ไหม
ไม่เห็น
คือถ้าไม่เย็นจริงๆอ่ะถ้าคนไม่เย็นจริงๆอ่ะลั่นไปแล้ว
กูคนหนึ่งก็ลั่นไปแล้วท้องฟ้าเริ่มมืดๆฝนมันจะตกเลยว่ะพี่
เชิบหายแล้วว่ะคุณพัด
เฮีย ด่วนๆเลยพี่ฝนมันตกฝนมันจะตกฟ้าครึม
ฝนมาเปียกถุงมือเปียกไข่ไม่ได้
นั่นดิ
ใส่ล็อกไฟฟ้า
เอาไงก็
ผมบินเอาโดนผมบินโดน
เอาเลยไหมมันไม่อันนี้หรอก
มันอาจจะไม่เป็นล็อกไฟฟ้าก็ได้มันจะเป็นแค่ล็อกหนามก็ได้ไม่รู้
ถ้าเอาได้ถ้าเอาได้ก็เอาเลยตอนนี้ยิงเลยอาร์มเดี๋ยวอาร์มวิ่งมาเติม
เลยเปิดเลยเปิดกำลังวิ่งมา
อาร์มถึงยังอาร์มถึงยัง
มันน่าจะวิ่งเช็คล็อกที่ประตู
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ให้อาร์มถึงให้อาร์มถึงรี stamina ให้เรียบร้อยก่อน
โอ้โห
ไม่คือตอนนี้ถ้าฝนตกนี่คือเรียบร้อยเลยนะ
ก็
ก็มืดไปแล้วเนี่ย
ก็ก็ก็กล้องกับ
เนี่ยมืดแล้วเนี่ย
ใครวะ
ผมก็ผมมืดแล้วเนี่ย
กล้องกับซันก็เข้าไปชิดเลย พออาร์มมาก็เริ่มเลย พออาร์ม
ไม่มีตัวขึ้น cabin ใช่ไหมตอนนี้
ยังนะยังไม่เห็น
โอเคผมจะได้ย้ายจุดเข้าไปใกล้กว่าเดิม
พออาร์มมาถึงปั๊บกระสุนลั่นปั๊บยิง
ผม คือคือมุมผมมาใกล้เฮี้ยๆเลยพี่ผมแค่เดินออกไปนิดนึงก็คือเจอบ้านแบบกำแพงบ้านอยู่ข้างหน้าผม
ต้องเข้าทางที่ไหนที่เหนือเหรอ
พี่เข้าจากริมน้ำจะวิ่งขึ้นบ้าน
ผมก็เข้าจากทางริมน้
ที่พัดอยู่ที่ไหนอ่ะ
ซันเองต้องโคฟพี่ฝั่งริมน้ำเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะคุณพัดกับหลวงพี่เขาสไนอยู่
ำฝั่งริมน้ำคือฝั่งแล้วนึงผมจะพี่กัน
แล้วผมควรเข้าฝั่งไหนผมไม่เคยเห็นบ้านเลย
คือไงพี่ให้ผมทำยังไงผมไม่เก็ตเข้าที่พี่พูดอ่ะคือพี่พี่ให้ผมครบจากฝั่งริมน้ำ
ฟัง
ก็แค่ก็แค่โค้
เห็นประตูบ้าน
ไว้โค้ประตูไว้ แล้วก็ดูฝั่งตรงข้ามให้ว่าแบบมันเล่นนอกบ้านไหมแต่ว่าก็คือดูฝั่งชิดริมกำแพงใหญ่เพราะว่าฝั่งฝั่งริมแม่น้ำเนี่ยพวกพี่กับหลวงพี่ดูอยู่
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ถ้ามันขึ้น
ผมต้องวิ่งไปงั้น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 เนี่ยผมต้องออกจากจุดนี้ด่วนๆเลย
น่าจะยิงได้แล้วแต่มุม
ไม่
แป๊บแป๊บงั้นงั้นแป๊บแป๊บด่วนๆเลย
หอหน้าบ้านยิงไม่ได้ไม่ถึง
หอหอหน้าบ้านหอหน้าบ้านถ้าขึ้นข้างบนสุดยิงได้
ใช่ใช่ อ๋อถ้าขึ้นข้างบนสุดยิงได้ไหม
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยมันมันเห็นหัว
ไอ้มันเลื่อยทำอะไรวะ
อาร์มโคฟพี่อยากฝั่ง
เดีย
หน้าบ้านเลย
ขอดูไลฟ์พี่พัดแป๊บนึง
เดี๋ยวลองค่ะ
เนี่ยอาร์มดูไลฟ์พี่ก็ได้เนี่ยพี่อยู่หน้าบ้านมันเนี่ย
อ่าดูอยู่อ๋อบ้านมันอยู่ตรงปลายปลายน้ำเลยเหรอ
ใช่
เนี่ยหน้าบ้านเนี่ยหน้าเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยเนี่ยหน้าบ้าน
แล้วแล้วคือมึงดูว่าเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วคือกูแบบพร้อมจะคลิกซ้ายแล้วอะแต่กูคลิกไม่ได้มึงนึกออกปะ
พี่จะให้อาร์มโคฟพี่ฝั่งขวาเผื่อมันขึ้นนี้
ขวาพี่
เออเผื่อมันขึ้นนี่
ขวาพี่คือที่เหนือบ้านมันนะโอเคผมวิ่งกำลังวิ่งบนที่เหนือบ้านมัน
ใช่แล้วก็ไอ้ซันเขาฝั่งริมน้ำนี่ซ้ายพี่
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
อยากยิงใจจะขาด
พี่ว่าผมวิ่งอยู่ฝั่งริมน้ำนะวิ่งฝั่ง
เนี่ยถอด
ตีนเขาเลยใช่ค่ะเก่งใช่
ต้นไม้บังอีกกู
เอสเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไอ้ซันมันอ้อมไปหลังบ้านมาเลยเหรอ
วิ่ง
อุ้ยถูกฝั่งไหมเนี่ย
ฝั่ง
ก็ถูกนะน่ะพี่เห็นผมตีน้ำป่ะตีน้ำตรง
เดี๋ยว แล้วมึงมาทางนี้ทำไมกูบอกฝั่งนี้กูดูอยู่
ฟังฟังบอก
ไม่ผมไปอ้อมไปฝั่งนู้นไง
อ๋อ
เพราะว่าฝั่งฝั่งนู้นมันอ้อมมันอ้อมไปโดนดักมันโดนดักยิงฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อมันโล่งใช่ไหม
มันโล่งไปฝั่งนู้นอ่ะ
ไวๆไวๆเลย
เอาเป็นว่าผมดูไลฟ์พี่อยู่นะผมดูไลฟ์พี่อยู่จะให้พี่ก้องขายฝั่งซ้ายใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้ tower เห็นไหมเห็น tower ไหม
เราเห็น tower ซ้ายมือ
แล้วแล้วตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นประตูใหญ่หน้าบ้านมัน
อ่าอ่า
แต่คืออยากให้ไขแบบล่อมันก่อนอะเพราะว่าตรงเนี้ยด้านหลังเนี้ยเป็นประตูอีก
ได้โอเคแล้วค่อยค่อยโยกมา
เดี๋ยวผมจะวิ่ง
ใช่ใช่
ผมจะโยกซ้ายขวา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนรอผมก่อน
เติ้ลปิดไมค์หน่อยสิ
ชั้นในมันเป็นไม้ก็เท่าได้ใส่ได้แค่สองล็อกถูกไหม
ถูก
ใช่ใช่
ประตูไม้เนี่ย
แล้วก็
หนึ่ง
ก็น่าจะยิงแตกอยู่นะบาเลต
หนึ่งล็อกไฟฟ้า
บาเลยิงแตกบาเลยิงแตก
สิบนัดอะ
ผมไม่เห็นมันแล้วนะหลวงพี่
หลวงพี่ก็ไม่เห็น
มันน่าจะซุ่มอยู่นั้นแหละ ออกมาสิวะ
ผม เกาะเขียวหมวกเขียวเสื้อผ้าขาวข้างในชุดชั้นใน อาร์ บีเค
เมื่อกี้คือแบบ
บอก
เมื่อกี้คือแบบจ่อหัวหลายหลายรอบแล้ว
ผมเห็นชื่อพี่ก้องละ พี่ก้องพี่จะให้ผมอยู่ฝั่งนี้ถูกไหม
อีหยังแม่
พี่มองฝั่งซ้ายพี่มา
เออใช่แถวนั้นแหละ
ถูกไหม
อีหยังออกเนี่ย เนี่ยเราก็ติดคอยดูคน
ตูอยู่ไหนวะ
ประตูอยู่ตรงถนนเลยจ้ามึงไม่ดูไลฟ์พี่เลยเหรอ
เข้าเข้าใกล้ๆรั้วเลย
เจอพี่ก้องละพี่ก้องผมพักพัก stamina ก่อนเจอชื่อพี่ละ
เข้าเข้าใกล้ๆรั้วเลยไอ้
อ่าอ่าอ่าดูตรงขวา ถ้ามันจะวิ่งหลบคุณพัดมาได้มันก็จะต้องวิ่งออกมาทาง ถ้าเป็นทางฝั่งคุณพัดน่าจะเป็นทางซ้ายมือคุณพัดอะวิ่งลงอ้อมมาข้างหน้า
ใช่
ไอ้ซันอะต้องดูตรงนั้นให้พี่
มันไปอยู่ตรงไหนกันวะ
เซ็ตของเซ็ตอะไรหรือเปล่า
สโคปแม่งไวเลย
ไอของเตรียม raid เราพรุ่งนี้
ไอ้พวกนี้ไม่น่าจะ เลทไหวหรอกดูแล้ว
ยิงสไนยังไม่โดนเลย
โคตรตลก
เออค่อยช้าหน่อย ต้องช้าอีกป่าวะ
โอเค
ก้องใจเย็นนะผมเฮ้ยพี่ก้อง ชื่อพี่หายปะ
เช็ครูมันมีรูยิงไหมก่อนไข่อะเผื่อมันยิงทะลุรูอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มี
อ๋อเจอ
ผมเช็คละ
คานไปวะคานไปคงช้าไปวะ
ย่องเอาก็ได้
หน้าบ้านยิงได้แค่บางมุมอ่ะเพราะว่าต้นไม้แม่งบังหมด
ใช่ใช่
ฝั่งขวาอามดูอยู่หน้าบ้านไม่เป็นไรหรอก
เห็นแค่แบบติดเห็นแค่ติดรั้วอะ
ให้ผมชิดหรืออยู่บนหินผมชิดกับพี่ได้นะ
รอรอรอไข่แตกมาก่อนค่อยชิด
ถ้าชิดผมจะน้อย
ใช่ดูดูดูไกลๆพี่ก่อนละไม่ก็ไม่ไกล
อาร์มอาร์มอยู่แถวสองก็ได้อาร์มอยู่แถวสองไม่ต้องไกลมากอ่ะ เผื่อว่ามันเผื่อว่ามันเปิดมาจะได้ซ้ำได้แต่ว่าถ้าไม่โดนถ้ามันปาระเบิดมาจะได้ไม่โดน
ใช่ระยะกลางอะ
คือพร้อมยัง
อืมให้พี่ตายอ่ะเอาเลยเอาเลย
โนบิ
ตาย
สวย
โดนหัวเต็มเต็ม
มามาขับจักรยานเล่นอยู่ในบ้านพี่มาขับจักรยานเล่นอยู่ในบ้าน
ช็อกไปเดไอสัตว์ยืนยืนอยู่ชื่อหายไอ้เหี้ย
ไหนดูซิมันว่าอะไร
เอาไอ้เหี้ยไม่ใส่ไฟฟ้าด้วยพ่อหนุ่ม
อ้าว
แก
อร่อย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 
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนี้ก่อนอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดผมเหมือนได้ยินเสียงคนเปิดประตู
หลวงพี่ดูประตูหลังอยู่ป่ะ
ดูอยู่
โอเค
เปิดประตูคาบินหรือเปล่ามันเพิ่งเกิดอ่ะ
เช็ค คือถ้ามึง
มันเกิดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงมึงกู้ศพมึงก็ตายอ่ะ โหยเฮียแล้วเมื่อกี้กูยิงไปกระสุน taser ด้วยไอสัตว์ สียังแจ่ม
เฉีย เอาแล้วหนึ่งล็อก
อย่าลืมอัดคลิปนะทุกคน
เฮ้ยมันมามันมากู้ศพเว้ยมันมากู้ศพเว้ย
เอาไปอีกหนึ่ง
อ่ะ save ไว้ก่อน
เห็นแล้ว